นายของบอสพอลก็ได้เข้าไปพบกับบอสพอลนะครับแล้วก็บอสพอลมีการสั่งออกมาสี่ออเดอร์ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับนายวิทูลเก่งงานทนายความบอสพอลก็เดินทางเข้าไปแจ้งความเอาผิดกับนักร้องเรียนสาวกอไก่ก่อนนะครับกรณีบอสพอลถูกรีดทรัพย์สิบล้านบาทเพื่อแลกกับการไม่ร้องเรียนบริษัทดิไอคอนคุณวิทูลบอกว่าวันนี้ส่งทีมทนายนำเอกสารให้บอสพอลลงนามมอบอำนาจดำเนินคดีโดยตนได้รับคำสั่งมาสี่ออเดอร์ด้วยกันคือหนึ่งให้เอาผิดนะกับนักร้องสาวกอไก่ ในข้อหากรรโชกทรัพย์ส่วนรีดทรัพย์จะเข้าข่ายหรือไม่ต้องคุยในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนเรื่องที่สองอยู่ระหว่างการตรวจสอบและพิจารณาดำเนินคดีกับนายเอกภพเหลืองประเสริฐนะครับที่ อ้างว่านะครับนำพยานเท็จมาอ้างว่าเป็นคนสนิทใกล้ชิดกับบอสพอลเรื่องที่สามก็คือสั่งให้รวบรวมข้อมูลดำเนินคดีกับทนายความชื่อดังคนหนึ่ง เป็นหนึ่งในทนายดีมทีม เพราะก่อนหน้าที่เหล่าบอสจะถูกจับกุมเนี่ยทนายคนนี้โทรศัพท์ไปหาบอสพอลเจรจาต่อรองให้บอสพอลจ่ายเงินเจ็ดล้านแลกกับการที่จะไม่นำผู้เสียหายไปแจ้งความดำเนินคดี เรื่องที่สี่ก็คือจะรวบรวมรายชื่อแม่ข่ายที่มีพฤติกรรมไปเชิญชวนผู้เสียหายเป็นตัวแทนจำหน่ายจากนั้นแม่ข่ายขัดผลประโยชน์กับบริษัทดิไอคอนแต่มาเนียนอ้างว่าเป็นผู้เสียหายด้วย โดยจะนำเอกสารรายชื่อนะครับมาให้กับพนักงานสอบสวนตรวจสอบ สำหรับกรณีที่ ดี เอส ไอ รับ ดิไอคอน เป็นคดีพิเศษในส่วนคดีฟอกเงินนั้นตนมองว่าก็ดีเพราะพนักงานสอบสวนบก.ปคบ.มีการทำงานหนักจนล้นและ ดี เอส ไอ มาช่วยก็จะแบ่งเบาพนักงานได้คุณวิทูลยังพูดถึงกรณีโทรศัพท์มือถือของพนักงาน ดิไอคอน ที่ถูกเชิญตัวมาให้ปากคำในฐานะพยานและก็ถูกยึดไปตั้งแต่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ล่าสุดได้รับคืนหมดแล้วช่วงบ่ายเมื่อวานจึงจะไม่เอาผิดกับเจ้าหน้าที่นะครับเบื้องต้นตอนนี้ยืนยันว่ายังไม่มีการยื่นประกันตัว สิบแปด บอสที่อยู่ในเรือนจำครับ